เอาเรื่อง เอ็น เอฟ ที เลยว่ามึงตัดยังไงตรงไหนพนันตรงไหนลงทุน
ครับ
สมมุติผมมีหินวิเศษอยู่สิบก้อน อ่ะหินหินโลมาสิบก้อนแจกไป ใครถือหินก้อนเนี้ย คืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาพอชะแบบถือข้ามเที่ยงคืนไปเป็นหนึ่งมกราเนี่ย ผมให้ผมให้ตังค์ล้านหนึ่ง
อืม
อ่า หินสิบก้อนเนี้ย ก็ไปถือก็คือผมแจกตังค์ปีละสิบล้านสมมุติ
ครับ
อะฮะ
สมมุติผม อ่า ผมให้พี่บ่วงไปให้ไอ้ไนท์ไปให้ทุกคนแบบรอบตัวให้ไอ้ไฟไปไอ้ไฟเอาไปสามก้อน เสร็จปุ๊บ พี่บ่วงก็ เอ้ย เอ่อ อยากใช้เงินก้อนว่ะ อยากซื้อบ้านจะแต่งงานละ ก็เอาไปขาย เอาไปขายไนท์เอ้ยไนท์เนี่ย มึงก็มีหินพี่โล กูก็มีหินพี่โล ไนท์มึงเอาป่ะกูขายมึงสิบล้านละกัน อ่ะไอ้ไนท์ก็ต้องไปคิดว่าไอ้เหี้ยรับหินจากพี่บ่วงมาเนี่ยให้เงินพี่บ่วงสิบล้าน ได้หินพี่โลมาอีกก้อนหนึ่งเนี่ย แม่งสิ้นปีกูได้ทุกปีปีละล้านปีละล้าน เฮ้ยสิบปีคืนทุนแล้วนี่หว่า
อืม
อืม
อ่า อันนี้ถ้าไม่ได้ไปกู้มาอันนี้ อ่ะอันนี้ อาร์ โอ ไอ สิบ ถ้าไม่ได้ไปกู้ก็ อาร์ โอ อี ก็สิบเหมือนกัน ถูกไหม
อือฮึ
ครับ
เออทีนี้ ถ้ามันยังอยู่ในในการพฤติกรรมในการคำนวณอะว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวกูไปทำ research ก่อนพี่โลแม่งจะตายแล้วหรือเปล่าวะเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายหรือเปล่า
อ่า
อ่า หรือว่าแบบพี่โลแบบแม่งน่าจะอยู่ได้อีกร้อยปี โอเค แม่งมูลค่าร้อยล้านแบบในใน lifespan ร้อยร้อยกว่าปีอ่ะโอเค กูซื้อพี่บ่วงผมซื้อพี่สิบล้านผมซื้อ
ครับ
สมมุติคนจะมาซื้อต่อไนท์อีกคนหนึ่งบอกว่าอ่ะไนท์งั้นพี่ให้สิบห้าล้าน เพราะว่าเขาใกล้ชิดกับผมมากกว่า
อา
เขารู้ว่าผมแบบมีความรู้อะไรบางอย่าง หรือว่าผมจะรวยขึ้น ผมจะให้เงินมากขึ้น หรืออะไรก็ตาม เขาก็อาจจะยอมซื้อไนท์ก็อาจจะขายไปครึ่งหนึ่งถูกป่ะ
อืม ครับ
ขายไปก้อนหนึ่งไนท์มาได้มาสิบห้ามันต้นทุนของอีกก้อนหนึ่งอาจจะเหลือห้าแล้ว
อืม
อือฮึ
ไอ้ไนท์ก็ save
โอเคพี่
ขอบคุณครับ
รู้หรือว่าไปทำ research มาก็คือเขาลงทุน แต่ทีเนี้ย
อืม
อืม
ก็จะมีแบบพวกที่แบบไอ้เหี้ยหินโลมาหินโลมาไป FOMO กัน Fear of missing out ภาษาไทยคือกลัวตกรถ
อ่าครับ
เออแบบเฮ้ยเนี่ยกูได้กูได้ข่าวมาเนี่ย to the moon เลยเหี้ยแบบแม่งมียาอมตะพี่โลแม่งจะอยู่ได้พันปี ไปซื้อเหรียญพี่โลร้อยล้านกัน
อืม
เออแล้วมันก็จะมีคนฟังแล้วก็แบบไอ้เหี้ยกูกลัว
อ้อ
เชื่อ
กูกลัวพลาดอ่ะกูซื้อแล้วเพื่อจะซื้อได้แพงกว่ากูไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
อ่า อ่า
อันนี้คือมึงข้ามมึงข้ามเส้นละมึงมึงจะเริ่มมึงเริ่มพนันละ
อ่าครับ
อา
หรือ
คือทั้ง ๆ
อืม
ว่าคือ
ที่ แอสเซต อะมันเหมือนกันถูกเปล่าพี่ ในกรณีที่พี่พูดเนี่ย คือทรัพย์สินเนี่ยมันยังมันมันคงเดิม
ใช่แม่งคือหินก้อนเดิม
อ่ามันคือมันคืออย่าง
อาหินมันยังเป็นหิน
ทีนี้
เดิม
ก้อนเดิม พี่ก็เป็นเจ้าของคนเดิม ความแตกต่างคือการใช้หลักการในการลงทุน
ใช่คือมึงกำลังลงทุนหรือมึงกำลังพนันบนสิ่งเดียวกัน
อืม
อืม
หินก้อนนี้มึงเปลี่ยนมึงเปลี่ยนให้เป็นดิจิตอลเป็นคริปโตดิมันก็คือ เอ็น เอฟ ที ลงมา
อืม
อืม
อ่ะก็ไปแบบเฮ้ยเกมนี้นะเดี๋ยวแม่งจะมีมูลค่าอย่างนี้อย่างนี้เปล่าคุณต้องลองคิดดู เอ็น เอฟ ที จริงๆมันก็ไม่ได้มีไม่มีมูลค่าเลยบางทีมันก็มีศิลปะอยู่กับมันถ้า
อา
เอ็น เอฟที
อืม
นั้นนะแม่งเป็น เอ็น เอฟ ที ของการ์ด อ่ะ let's say Magic the Gathering
อืม
อือฮึ
Black Lotus ใบละสองล้านแล้วตอนนี้
ครับ
ซึ่งซึ่งตัว Magic the Gathering เองอ่ะมันก็มีเวอร์ชันดิจิตอลซึ่งคุณสามารถกลับไปกลับมาได้ตลอดคุณเอาใบจริงอ่ะส่งไปให้เขาทำลายแล้วเขาจะออกเป็นดิจิตอลให้คุณ
อืม
แล้วคุณก็เอาดิจิตอลเนี่ยให้เขาลบออกแล้วเขาส่งใบจริงมาให้คุณก็ได้แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ใน เอ็น เอฟ ที นะตอนเนี้ย
อืม
แต่ถ้าคุณมองว่าอันเนี้ยแปลงมาเป็น เอ็น เอฟ ที แล้วทุกคนมันเอาไปใช้เอาไปเล่นกันมันก็มีมูลค่าพื้นฐานของมัน
อืมครับ
ที่ทุกคนเชื่อมั่นมันจะมี base value ที่ทุกคนเชื่อมั่น
อืม
กับราคาที่แม่งเป็น โฟโม่ แล้วก็มันก็จะมีคนที่แบบไอ้เหี้ยกูไม่เชื่อพอไม่เชื่อปุ๊บพอไปพูดคนอื่นก็จะด่าว่ามึงฝัด
อา
อืม
อ่าเราไปแสดงความกลัวว่าเฮ้ยกูกลัวว่ะไอ้เหี้ยแบบราคาไอ้เหี้ยพี่โลมันจะอยู่ได้พันปีได้ยังไงวะยาเหี้ยอะไรจะทำให้พี่โลอยู่ได้พันปีแต่ไอ้คนที่แม่งซื้อโฟโม่ไปแล้วซื้อตอนสองสามร้อยอ่ะ
อืม
สองสามร้อยล้านอ่ะมันก็บอกไอ้เหี้ยมึงฝัดอ่ะไอ้เหี้ยมึงพยายามจะทำให้ราคาตกอ่ะอะไรเงี้ย
อืม
เออเพราะฉะนั้น
อ่าผมพอจะเก็ตภาพ
ผมเชื่อว่าจะ investment หรือจะ gambling อ่ะ แม่งอยู่ที่วิธีการในการตัดสินใจลงเงิน
อืม
อืม เฮ้ยผมว่าผมว่าอันนี้น่าสนใจนะคือ
ในความเชื่อ เออ ผมชอบ
ของที่ผมกับนายคุยกันอ่ะเหมือนเราพยายามแยกว่าอันไหนคือการลงทุนอันไหนคือการพนันเป็นธุรกิจแบบอ่าถ้าสมมุติแบบ
ครับ อาสร้างความชัดเจน
แบบเนี้ยเรียกว่าการลงทุนแน่ๆแบบเนี้ยเรียกการพนันแน่ๆแต่ของมุมพี่โลอ่ะมุมพี่โลคิดว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่ามันเป็นสินค้าตัวเดียวกันหรือธุรกิจเดียวกันแต่วิธีมันแตกต่างกันมันก็อาจจะไม่ใช่การลงทุนแล้วมันก็เป็นการพนันแล้ว
คือต่อให้เป็นสินค้าที่ทำมาเพื่อพนันเลยอ่ะหรือว่าทำมาเพื่อแบบเอาตรงๆนะ
อืม
เอ็น เอฟ ที บางตัวทำมาเพื่อหลอกตังค์มึงเลยอ่ะ
อืม
แต่ถ้ามึงคำนวณได้อ่ะถ้ามึงรู้ว่าแม่งมีใส่ effort ไปเท่าไหร่ ถ้าราคาต่ำกว่านี้เจ้าของแพลตฟอร์มแม่งขาดทุนอ่ะ
อืม อืม
แล้วถ้าเราไปซื้อตรงนั้นน่ะ มันก็ความเสี่ยงก็จะต่ำมันก็ยังเป็นการลงทุนได้มันอยู่ที่ว่าเราหาจุดที่มันลงทุนได้หรือเปล่า
อืม
หรือเราแค่ฟังว่าแบบไอ้เหี้ยมียาอายุวัฒนะว่ะต้องซื้อ
อืม
อืม
ผมยกตัวอย่างอะไอเหรียญพระจันทร์ที่พี่บ่วงกับผมซื้ออะ
ครับ
อืม
ตอนที่เราซื้ออะเรากำลังมองว่าเขามี infrastructure อะไรเขาจะเซิร์ฟทั้งประเทศยังไงซึ่ง
ครับ
อืม
เขาเขาค่อนข้าง official สำหรับประเทศเขา
อืม
คล้ายๆกับบางแพลตฟอร์มในประเทศเราแต่ว่าประเทศเราก็ออกหน้าออกตากว่า นะ แต่ว่าเขาอะมีแบบมีจังหวัดมีเมืองที่ในประเทศเขาที่รับเหรียญของเขาแล้ว เรามองว่าแบบเฮ้ยพื้นฐานมันเป็นแบบนี้เม็ดเงินในประเทศเขาเงินหมุนเวียนเท่านี้แค่แบ่งมาสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าเหรียญของเขาค่าแก๊สของเขาจะเท่านี้เรามองว่าเหรียญมันขึ้นได้เราก็ซื้อ
อืมครับ
แต่ถ้าใครไปซื้อตอนเจ็ดสิบเหรียญน่ะ กูว่าอันนี้คือมึงมาตอนโฟโม่ละแบบอืม <chuckles> มันขึ้นใหญ่เลยกูกลัวกูกลัว
อืม อืม
กลัวแบบกลัวไม่ได้กับเขาด้วยผมเชื่อว่าถ้าไม่ได้
อืม กลัวไม่ทันนะ
research หรือไม่ได้มองข้อมูลที่อะไรเลยนั่นคือคุณกำลังพนัน
อือฮึ
อืม
พนันว่าแบบเอ้ยแม่งมียาอายุวัฒนะนั่นคือยาอายุวัฒนะเลยแบบเฮ้ยกูเชื่อว่ามันจะไปห้าร้อยเหรียญกูซื้อเจ็ดสิบ
อืม
หลุมแต่ว่าพี่โลซื้อสิบพี่โลซื้อสิบเจ็ดพี่บ่วงซื้อยี่สิบ
อืม
แต่ว่าไม่รู้ว่าเจ็ดสิบไปห้าร้อยแน่กูซื้อลงมาหกสิบร้องอ้วก
อืม
เออ
อืม
อ่าผมพอจะ
ตัวเดียวกันก็เป็นได้ทั้ง investment ทั้ง
get get ภาพ
gambling
อืม
ขอบคุณพี่โลสำหรับ insight กับเรื่องนี้ด้วย ผมนึกถึงเรื่องที่ผมเล่าให้พี่ฟังเลย ในใน
อืม
ในที่แกเล่านะ อ่า พี่จำที่ผมพูดถึงเรื่องคนที่ถูกลอตเตอรี่ติดกัน สิบสี่ รอบได้เปล่า?
อ่าได้ได้
สเตฟาน แมนเดล ตะเกีย อ่า พี่โลแกพูดถึงเรื่องของจุดของการลงทุนว่า เขาไม่ได้มองว่าการพนันการลงทุนเป็นสิ่งตายตัว แต่มันขึ้นอยู่กับหลักการในการใช้
อ่า
ใช่ไหมพี่ แต่ว่าแก
คือเขาไม่ได้คิดว่าแบบสมมติพูดถึงหวยพนันแน่นอนไม่ได้คิดงั้น
อา ใช่ ใช่ คือผมนึกถึงคนคนนี้จริง ๆ Stefan Mandel แบบขอ ขอ ใครหลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อเขามาบ่อยมากอะนะ เออ ผม ผมลืมนึกในจุดนี้ไปนะ
อืม
แต่ แต่ผมก็ยังแบบค่อนข้าง ค่อนข้างแบบ โฮ เรื่องของมูลค่าในตัวสินทรัพย์อยู่ดีนะ
อืม
แบบว่าถ้าสมมุติว่ามองในเรื่องของพี่โลตะกี้ หลักการของเขาคือหลักการของการพนันจริง แต่สุดท้ายเขาก็
อืม
มันก็ยังถือว่าเป็นการลงทุนได้อยู่หรือเปล่า ถ้าเพียงแต่ว่าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงมาก เพราะเขาไม่มีความรู้อะไรเลย แต่สินทรัพย์มันมีมูลค่าไงพี่ ถ้าสินทรัพย์แบบถ้ามองว่าหินก้อนนั้นให้เงินได้
อืม
หนึ่งล้านแบบชัวร์ ๆ เลยนะ นั่นก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่มีมูลค่า เพียงแต่เป็นการลงทุนที่ไม่รู้เหี้ยอะไรเลยหรือเปล่า เออ อันนี้ อันนี้ผมไม่รู้นะ เพราะว่าผมโฮเรื่องของมูลค่าใน ใน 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 ในตัวสินทรัพย์อะ คือถ้าสมมุติว่าเรา เรา เราเอาเงินไปยัดในอะไรก็แล้วแต่ที่แม่งไม่มีมูลค่าเลยอะ มันสามารถนับว่าเป็นการลงทุนได้เหรอ ถึงแม้ว่าความคิดเราจะเป็นการลงทุนนะพี่ แต่มันก็จะแบบขัดแย้งกันเปล่า
อืม
เพราะว่าคนที่มีความรู้และมี skill จะไม่ลงทุนในสิ่งที่ไม่มีมูลค่าอยู่แล้ว มันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่นั่นแหละพี่ มันเป็น มันเป็นแค่แบบ theory อะ ทฤษฎีในการคิดว่า ถ้าทฤษฎีของ ของ ของพี่โรตะเกียถูกนำมา apply อะ แล้วแบบการเอาเงินต่อให้มีความแบบใช้ความรู้เลย แต่สิ่งสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่มีมูลค่านะ แต่ด้วยความรู้ของเขาเขาเชื่อว่ามันมีมูลค่าอย่างนั้นนะ นั่นนะว่าเป็นแนวคิดแบบการลงทุนป่ะ แต่ลงทุนในสิ่งที่มันเหมือนพนัน ถ้าอย่างนั้นเรียกว่าเป็นการพนันหรือการลงทุนอย่างนั้นน่ะพี่
ถ้า พี่คิดว่าทุกอย่างมันมีมูลค่า
อา
และมูลค่ามันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราไปเจอสิ่งสิ่งหนึ่งณช่วงเวลาหนึ่ง ที่เขาขายกัน ในราคาที่มันน้อยกว่ามูลค่าของมันอ่ะเราก็น่าซื้อถูกปะล่ะ สมมุติว่า
อืม
สิ่งสิ่งหนึ่งอ่ะอ่ะสมมติหินวิเศษณวันเนี้ยมันมีมูลค่าของมันอ่ะเราวิเคราะห์ออกมาแล้วจากความรู้ของเราทั้งหมดอ่ะว่ามันมูลค่าสิบบาทแต่ซื้อขายกันในตลาดห้าบาท
อืม อืม
เฮ้ยเราเรามองว่าเราจ่ายเงินห้าบาทเพื่อจะได้ของชิ้นหนึ่งมาในราคาสิบบาทอะ มันก็คุ้ม
ไม่แต่
เราก็ซื้อ
ในใน ใน ในตัวอย่างของพี่โรมันคือเราเห็นชัดเจนว่ามันมีมูลค่าไงพี่ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นอะไรสักอย่างที่แม่งแบบไร้มูลค่าไปเลยอะ
ใช่
แต่ก็มีคนไปลงทุนกับสิ่ง ๆ นั้น แม้กระทั่งมันจะไม่มีมูลค่า อย่างงั้นเรียกว่าการลงทุนหรือเรียกว่าการพนันพี่
อันเนี้ย
ไอ้อย่างตะกี้เออ
มันก็น่าจะเรียกว่า การพนันแล้วเหรอมั้ง แต่คือเราเราต้องเราต้องเข้าใจก่อนว่าการที่จะหามูลค่าของอะไรอย่างหนึ่งอ่ะบางเรื่องมันก็ง่ายบางเรื่องมันก็ยากนะกับการที่เราจะตัดสินว่าสิ่งสิ่งนี้แม่งไม่มีมูลค่าจริงๆเพราะว่าบางอย่างอ่ะมันไม่
ใช่ไหมพี่ เหมือนเหมือนอย่าง เออเหมือน เหมือนอย่างตอนที่พี่พูดถึงเรื่องการลงทุนในศิลปะ อย่างเงี้ยเออ
อืมบางอย่างมันไม่มีมูลค่ากับเราแต่มันมีมูลค่ากับคนอื่นก็อย่างที่พี่โลบอกอะ Magic the Gathering ไอ้ Black Lotus อะมันคือการที่หายากมากๆใช่ปะล่ะราคาสองล้านบาทแต่ถามว่าไปถามคนที่ไม่รู้จัก
อืม
Magic the Gathering อ่ะให้มาตีมูลค่าหรือให้ซื้อเขาก็ไม่สนใจอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งคือการตีมูลค่า
มันก็ อา อืม
ถูกไหมเอ่อคือถามว่าณตอนเนี้ยในมุมของพี่นะพี่มองเอเกม เอ็น เอฟ ที ว่ามันคือเกมเว้ย
อือฮึ
พี่มองในมุมของเกมเพราะฉะนั้นน่ะพี่จะไม่สนใจเลยว่าพี่จะสามารถทำเงินจากมันได้ไหมพี่จะสนใจแค่ว่าเกมเนี้ยแม่งน่าเล่นหรือเปล่าแล้วราคาเท่าไหร่
อา ผมอัน อัน อันเนี้ย อันเนี้ยผมเห็นด้วยกับพี่แบบ
อ่า
completely เลย นั่น นั่นคือสิ่งที่สุดท้ายแล้ว วันเนี้ยมันจะ น่าจะสรุปเป็นฟีลประมาณนี้ เพราะว่าแบบ
ใช่
เอ่อ ตั้งแต่ตอน Crypto Blade ที่แบบว่าเหมือนเล่นเพื่อเงินไปแล้วอะ แล้วผมรู้สึกว่าแม่งไม่ค่อย
เออ
ไม่ค่อย work เท่าไร
ใช่ใช่มันก็เหมือนว่าเราเราได้บทเรียนมาแล้วอ่ะเออ
การเล่นเพื่อเงินอะ แม่งแบบ ปวดหัว อืม
คือส่วนหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่แค่พอพอพี่ได้ไปลองคริปโตเบสแล้วอะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำเงินได้ไม่ได้เว้ยพอมันเป็นเรื่องของเกมมันคืออะไรรู้ป่ะวันวันหนึ่งอ่ะเราก็เล่นเกมกันอยู่แล้วเราจะเอาเงินไปเล่นคริปโตเบสอ่ะเอ้ยเราเราจะเอาเวลาเราไปเล่นคริปโตเบสอ่ะเราก็ต้องเจียดเวลาในการเล่นเกมเกมอื่นมาถ้าสมมุติว่าไอ้เกมอื่นที่เราเล่นน่ะมันสนุกกว่าคริปโตเบสอ่ะเราจะเจียดเวลามาเล่นคริปโตเบสทำไมอันนี้คือส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากจะทำเงินไปด้วยแล้วเราอยากจะเล่นเกมไปด้วยอ่ะเราก็
อืม อืม นั่นน่ะสิพี่ อา
stream ดิ <laughs> เพราะเรา stream เราเล่นเกมที่เราชอบแล้วเราก็ได้เงินอยู่แล้วนึกออกใช่ไหม
อืม ถูกพี่ ถูก
เออมันเลยกลายเป็นว่าตอนเนี้ยผมไม่ได้สนใจเรื่องของเกม เอ็น เอฟ ที เท่าไหร่ไม่ใช่เพราะว่าผมมองว่ามันเป็นการพนันหรือการลงทุนซะทีเดียวแต่ผมมองว่ามันเป็นคนละอย่างเลยมันคือเกมถ้ามันมีเกมไหนที่สนุกจริงๆต่อให้มันเป็นข่ายเกม เอ็น เอฟ ที ผมก็เล่นเพราะว่าผมคิดว่ามันสนุกไงผมไม่ได้สนใจว่าผมจะต้องแบบได้เงินเท่าไหร่แต่ส่วนหนึ่งคือก็ต้องดูด้วยนะว่าเอ้ยเกมเนี้ยมันต้องซื้อเกมมาเล่นหรือเปล่าแล้วมันแพงหรือเปล่าถ้ามันแพงเกินไปก็ซื้อไม่ไหวอ่า
อืม อา ใช่
แต่ทีนี้เนี่ยคือคือมามองในมุมของไนท์อ่ะที่ไนท์ถามว่าเอาแล้วสรุปว่าไอ้เกม
Yeah ครับ
เอ็น เอฟ ที ปัจจุบันอ่ะมันมันลงทุนจริงเหรอมันเป็นการพนันไหมอ่ะผมก็ไม่อยากจะตัดสินมากแต่ผมถามใครที่สนใจจะเล่นง่ายๆแล้วกันว่าก็คุณก็ลองเปรียบเทียบกับเกมที่คุณชอบเล่นดูอ่ะส่วนหนึ่งนะว่าเกม เอ็น เอฟ ที ที่คุณเล่นอยู่ที่คุณบอกว่ามันได้รายได้เยอะเนี่ยกับเกมที่คุณเล่นที่คุณเคยชอบมากๆเนี่ยคุณคิดว่าอันไหนมันสนุกมากกว่ากันเพราะว่าพอมันเป็นเกมอ่ะส่วนหนึ่งมูลค่าของเกมมันก็คือความสนุกถูกปะถ้าสมมุติว่าคุณตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ยเกม เอ็น เอฟ ที ที่คุณเล่นอยู่เนี่ยได้เงินด้วยนะ แล้วคุณเล่นแล้วมันสนุกมากๆด้วย เท่ากับว่าเฮ้ยเกมนั้นน่ะในส่วนหนึ่งมันก็มีมูลค่าในความเป็นเกมของมันแหละ แต่ถ้าคุณเล่นเพราะว่าคุณรู้สึกว่ามันสร้างรายได้ให้คุณได้แต่แม่งไม่สนุกเลยแม่งน่าเบื่อมันเหมือนทำงานมากกว่า มันก็เหมือนคุณก็ตอบตัวเองแล้วอ่ะคุณไม่ต้องไปหาคำตอบจากที่อื่น
อืม
มันก็เหมือนคุณตอบตัวเองแล้วว่าเกมเกมเนี้ยณตอนเนี้ยมันไม่สนุกมันไม่มีมูลค่าในความเป็นเกมเลย
อืม แต่มันก็ แต่มันเป็นการลงทุนสำหรับคุณ คือคุณ
อ่า
คุณเหมือนทำงานอยู่แหละ เอาง่าย
ใช่
ๆ อะ
อันนั้นคือส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมด
อือฮึ
อย่างที่คิดอะนะแล้วก็หลักๆก็คืออ่าน white paper อย่างที่ไนท์บอกดู tokenomic tokenomic คือเหรียญของเกมใช่ไหมว่าเขาสร้างเหรียญขึ้นมากี่เหรียญแล้วเขาแบ่งออกเป็น
อืม อือฮึ
กี่เปอร์เซ็นต์ที่จะเอาไปทำอะไรบ้างพวกเนี้ย
อืม
มันจะมีผลกับเรียกว่า economy ของเกมทั้งหมด
เฮ้ย อัน อัน อันนี้แนะนำมาก ๆ นะครับ สำหรับคนที่แบบว่าอยากจะ พอฟังถึงขนาดนี้แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย เออ ผมไม่ได้อยากเล่นเกมอะ ผมอยากลงทุนเนี่ยแหละ
อืม
เพียงแต่ว่ามันก็อย่างน้อยมันเป็นแบบเหมือนกับเราชินกับการเล่นเกมมากกว่า แนะนำว่าแบบให้ลองไปดู Fundamental Research นะครับ Tokenomics Network Activity Use Case Development Team อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไป research เรื่องแบบ Fundamental พวกนี้มา แล้วจะรู้ว่าแบบว่า เออ นั่นแหละ มัน มัน
ใช่
คือ คือ คือที่ผมพูดก่อนหน้าเนี้ย ผมไม่ได้จะสื่อว่า NFT มันเป็นสิ่งที่ไร้มูลค่านะ ผมแค่แบบพูดในเชิงทฤษฎีเฉยว่า ทฤษฎีที่พี่โรพูดตะกี้ ถ้าสมมติว่าเราลงทุนกับสิ่งที่ไร้ค่า
อืม
ซึ่งเอาจริงๆสิ่งที่ไร้ค่ามันไม่มีอยู่บนโลกไงแม้กระทั่งตดกูอะ
อืม
นึกออกปะ ถ้าวันนี้ผมตดมาแล้วผมตดใส่กระป๋องอะ
อ่า
มันจะดูไร้ค่ามากเลยนะเว้ย
เออ
แต่มันจะมีคนให้ค่ากับมันเพียงเพราะมันเป็นตดผมอะ เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่มีสิ่งที่ไร้ค่าอยู่จริงๆ
ใช่
ผมแค่พูดในเชิงทฤษฎีเฉยๆอะ
อืม
ว่าแบบว่าถ้าสมมติเป็นทฤษฎีอย่างเงี้ย
อืมเข้าใจเข้าใจ
อย่างนี้เรียกว่าเป็นการลงทุนได้ไหม หรือว่าสุดท้ายแล้วก็สิ่งที่พี่ พี่ พี่โรพูดมันก็ค่อนข้างจะ absolute อยู่ในระดับหนึ่งนะ เป็นแนวคิดที่เหมือนกับว่าน่า น่าเอาไปสานต่อ
อืม
บอกว่าการ การลงทุนที่แท้จริง เอ่อ กับการ เอ่อ พนันที่แท้จริงมันก็ขึ้นอยู่กับคนนั่นแหละ ว่าแบบ
อืม
ใช้หลักการอะไรในการทำสิ่งสิ่งนั้นกับสิ่งสิ่งหนึ่ง
ใช่